ใหญ่เป็นบ่าวแล้วลูกพ่อไหมไทย
ครับ
จอมยุทธน้อยตัว
จอมยุทธน้อย
เออจอมยุทธใหญ่เพื่อนเองมาก
ไม่หยังมากระดอกกระเดีย ไม่หยังมากระดอกกระเดียแท้
ไม่อย่างนี้
กูมาชูนแท้มือนี่กูมาชูนแท้
ลูกหลานกำลังห้องเพลงมวนมวนอยู่มาหยังบาดอยู่
มาขวดโคตรนี่แหละ ไม่หยังกระดอกแท้งากับหลานเนี่ยฮะ
โอ้ย
อันลอกเพลงสักทีเพลงเพี้ยนสามเที่ยหรือมึงเนี่ย ใจให้เว้ย กูก็เลยไปถามอีแป้งแป้ง เป็นยังคือเพียนร้องเพลงหนูเจลาโอ้ยไม่ไงไปหดบักหน้ารู้ด่วนนะ
โอ้ย
อันเหตุผลอื่นกูก็ว่าดอกกูละเครียดนี่เดี๋ยวเนี่ย
เรียนบ่
แค่นี้หนังแค่นี้หนังเลยเนี่ย
เครียดให้แม่น้องนี่ละเครียด งาสีนวลนี่
ไปหัวดอกเน่าอยู่เลย
เป็นวัดเป็นไรแค่ปีสิพักสิพรไปหดบักหน้า
เอาว่าสิว่าวัดบักเน่าแล้วว่าสิมากแหม่ขึ้นวัดพี่น้องไทยสีเมืองใหม่
โอ้แต่ว่าแม่นก
จ้า
ผู้โตผู้งามคือเก่าเนาะ
จ้า
อ้าววันนี้จ้าที่ตุยนาห้าน้ำกันโดนแล้วคุณแม่จ๋า
นี่นะเขาออกกันที่หลัง
แม่
จ้า
ใส่ปุ๋ยสูตรไหนคือผู้งามคือเก่าแท้ สูตร16 16บอก
ไป คนเลยในวันบักเน่า
จักแล้วโอ้โหขอบคุณค่ะ
ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น
ครับ
ใหญ่ข้าวงกะหลาย
แม่
ตายข้าวงก็เยอะ
จ้าจะร่างสีตายก็เอาเงินอยู่คุณละ จังหวะมันมา
เอารถลูกเอารถ
ว่าตายง่ายดอกให้อยู่กับพี่กับน้องของเฮาสักวัน
จ้า
จ้า
จากเสียงอีสานรุ่นพ่อรุ่นแม่ส่งต่อรุ่นฟีนิกซ์เสียงอีสานพี่น้องเฮามือนี้สิได้ฟังลำม่วนม่วนคักม่วนแน่เด้อพี่น้องเด้อ
ถามผู้ล่ำไปล่ะเขาสิล่ำผู้นั้นบ่ล่ะ แกยองกระบุ้งจะของหลาย
มวนอยู่แล้วมวนอยู่แล้ว
ไปย่องห้องเจ้าของสิไปย่องห้องไหนสิไปย่องเลี้ยงนี้นั่นสิ
เรียกที่ร้านแต่ยองให้แน่ พี่น้องมันเป็นผู้ดอกเสียงอีสานเพิ่นออกลงโซเชียล ได้ขยับสังกะสีสังกะสีแตกอีกแล้วขยับอีกแล้ว เรียกที่ร้านเมื่อคืนนี่ก็ได้ขยับคือกัน
เออ
ขยับเข่า
เดี๋ยว
ต้องคุยกันต้องลบกันให้ได้
บ่
เออ
เอาหัวอยู่แล้ว
เออ
ขยับเข่าไม่ได้ขยับออกคือเสียงอีสาน
เออ
หลานชายบักน้อยๆตะกี้นั่นบอก
เออ
ป้าดตุนมันใหญ่ชั่วยางชั่วแนวเนาะ
โอ้
ว่าลูกว่าหลานจับประตูที่ตัวเด่นเขา
บักหำบักหลาเก้าหันละ
ครับผม
เพื่อนเอาเงินผู้ฝ่ายเอ้ย
เออ
ไปรับรางวัลสักวันจะใส่ใจมามามา
จ้าจ้า
เอาเงินมาเอาเงิน
จ้าโอ้ยพาไปเจกอีกคนหนึ่ง
แค่นี้
เออกันจังสีแน่
ไป
เอาแล้วผู้นั่งอยู่นั่นบ่หูจักความที่พ่อจ๋า
มอนได้มอนอันนี้เดี๋ยวลงมา
ครับผม
อีพ่ออีพ่อว่าอยากลุกคือว่าอยากลุกอยากลุกเลยบอกพ่อจ๋า
จ้า
อ๋อ ง่อนเดี๋ยวของง่อนเจ้าเด้
อีพ่อแล้วสิส่งเงินมาทางบูพูดดอก จ้า
เออ
ขอบคุณรู้เนี่ยแท่งใจจากพี่จากน้อง
เพิ่นว่าเนี่ยเพิ่นว่าเนี่ย
โอ้หมูจักความตัวละ
เออ
จ้า ให้แม่วันนี้
ไอ้อีแม่น้ำอีแม่น้ำอีแม่น้ำ
นี่แม่จะสวดรวดไรสาย
โอ้ยจักละจะเป็นให้หลายโลก ว่าได้หยอกโอน10 ปีแล้วไม่ได้หยอกอีแม่นะฮะ
เออ เดี๋ยว อันจังไรพี่น้องก็เฝ้าเมื่อเด้อ แม่เย็นแม่จักรจันทร์ให้ดอกมารับก็ก่อนละ
จ้า
มาถามหาหลายอันนี้วาสนานั่นมาบ่ มา
มาสุคนหันละบ่มากับพ่อยายยง
กับพ่อใหญ่หลอด
กับพ่อใหญ่หลอดห่วยล่องพ่อใหญ่หลอดมาเปียง
เออ
มื้อนี้เจ้าภาพโทรมาจ้างเรียกอีนางตัว
แม่นบ่แม่
เออ
แม่นก็เลยว่าโทรไปหาพ่อใหญ่หลอดหลอดเด้อเพราะว่าเราเป็นเจ้าของโรงเรียนอีลาน
อันนี้อะไร
เออ
วะนั่นน่ะคือกำลังใจ
เออ
สิไปใช้ แม่ แม่ให้บอกจะพูดแม่พูดไม่ใจแม่ มาแจ๊มาแจ๊ แม่จ๋า แม่จ๋า อันจะเผาพิษกันเด้อกับลูกกัน กับลูกเอนะจะเผาพิษกันเด้อ จะเผาพิษกันเด้อ
เออยังล่ะ
อัดลมหัวต้องออกเพราะถ้าได้ส่งหวานเพราะว่าเดือน เออ
ใส่ใจลูกเต้าคืออย่าง
เออ
นี่อยู่ในเอิบนี่ข้าโกยาสีนวล
แม่บอก
แม่นแบกไว้บ่สู้เลี้ยงสู้เล่า ตั้งแต่ลูกเต้าได้อยู่ได้กินเออกูบ่ได้สิแตกได้ห้ากระสร้างกูถอ
แม่กับลูกกันคือกันเนาะ ผีสู้ใส่กันเนาะอาจารย์เอก็ไปจังนึงไม่ใช่โลกก็ไปจังนึงแม่กับลูก
อาจารย์เอเราเป็นคนดีนี่ล่ะ
เหรอ
อาจารย์เอเราเป็นคนดีเราเป็นยัง
เฮ้ย เจ้าเอาตัวอาจารย์เอก็ละชู
ลูกยัง
คอยสั่งกันนะห้ามศิลปินหมอลำกินเหล้า ห้ามให้การห้ามศิลปินกินเหล้า ห้ามไม่ได้หยังยังหามันแหงเมาไว้กว่า
เมาไว้จังไหนไป
ไปเห็นข่อยข่อยไปรีกินแหงเมาไว้
เสียงไง
อันนี้ฝากผู้ชายหลาเด้อพี่น้องใจบอน
ครับผม
เอาความรออยู่ข้างเธออยู่ร้านข่อยก็ได้
ครับ ก็รอให้เจ้าน่ะล่ะ
แม่นว่าลูก
โอ้ยเจ้างามเราไปลืม
แม่ ได้เบิร์ดไม่ไงได้เบิร์ด
ไปได้เบิด
จ้า ฮะ หลานเคยบ่
ร้านเคยพ่อเป็นร้านเคยเด้อพะเราว่า
เออมาแตงเหรอลูกมาแตงเหรอลูก มาแตงดอกเสียงอีสานงานหนึ่ง
เอาหลายๆงานเนี่ย
เออ เออเสียงอีสานงานหนึ่งนั่นละก็ที่หาเสียงเอาเงินไปมือนั่นให้มันพอกันนะ เฮ้ย
เออ
อันเป็นสีม่วงๆเท่าๆที่บ่มีบ่เนาะเนาะ โอ้ย ครับผม
อย่าชักตัวเมื่อให้ลูกให้หลานเขาแน
ขอบคุณคร่ับขอบคุณหลายๆครับผม ไม่ได้ขอพี่แนวสิบอก
อ๋อประมาณนี้สิบอก
เนี่ยครับ
ที่ประเทศเขาที่นี้สิบอกว่าอย่าง
เนี่ย ไปคอนดื้อ
เออ
เมื่อกี้จะหลอกคือพอเขาเนาะ
คือวัดสมอง
เอาดิ
คือฮอดกว่าลอกพิษคือฮอดกว่าเบ้า
แหมเมื่อใดมากบรรยากาศแบบนี้หลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
คิดว่าคิดถึง
โดยเฉพาะที่เมืองใหม่เมืองอุบลเนี่ย
แหม
ปล่อยไปทุกมือนี่ถ้ามาหากินได้ไร
ใครวะ
เออ
โอ้ยเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ยก็เป็นไม่ออกคำวัด
ฮะ
ไม่ออกคำวัด
เป็นยังไงจะไปขับวัด
ใครสิลมใครได้คำวัด
โอ้ย
ครับ
มันมาแม่จังสันนี่คำว่าขับวัดเนี่ย
อันไหน
เป็นไม่ออกคำวัดคือไปจังหันจังเพนทับบุญทับทานสุมือสุมือสุตัว
ว่า
เออ
ใครเห็นอยู่
ที่
ใครมีอะไรเห็นแล้วกินไปจังหันจังเพล
เออ
หลวงพ่อนักฝีมือใครขึ้นอย่างนี้
ที่
เออวังเพชรน่ะใครเห็นออมหอยไปให้หลวงพ่อฉัน
เออ อ้อมหอยไปหลวงพ่อฉัน
หลวงพ่อฉันแล้วก็ย่องแล้ว
ว่า
ว่าออมหอยมือนี่แซ่บเลยเนาะ
หลวงพ่อว่า
หอยของผู้ใดเนาะ ข่อยอยากได้นาข่อยเลยตอบแล้ว
ตอบว่า
หอยคดีค่ะ
ฮะ
หอยคดี
รับได้ก็
จักหา ถ้าจักหามันสิเป็นอีกแค่ไหน
โอ้
ไปปฏิบัติทานยักษ์สิได้บาปยักษ์สิได้บุญ
จะได้จังหวะจัดการ
เมื่อเช้ากับผิดกันกับหลวงพ่อผิดกันกับหลวงพ่อ
ผิดกับหลวงพ่อ
ใครใช้บาตรใครกับผิดกันกับผัวอยู่บ้านละอารมณ์บ่ดีกำลังสิใช้บาตรหลวงพ่อจะได้ระบบแย่ข่อยไหม
เออเออ เออ เพราะว่า
มันไม่ออกไฟเจ้าสิใช้ตะกล้วยนั่นว่าหมกหัวบ่มีบอกพะนะ
เออ น้ำนี่หมกห่วงแซ่บจะดีมันจะดีหอมจะดีใส่ผักอีตู
ข่อยก็สูนเลย
เออ
ไม่หมกหอบบ่หัวบ่มีเรา มีตะบอกกันดีนะ
ก็เห็นที่หลวงพ่อ
คือสิ่งใส่ได้แล้ว
หลวงพ่อว่าจังไง
หลวงพ่อก็ไม่เรื่องข่อยจะได้ละใส่ข่อยขึ้นไง
เออ เออถูกเลย
หลวงพ่อก็คือสบงได้ป่ะเนี่ย
เออ
เอานี่ไม่คันถูกพะนะ
หลวงพ่อไป ชอบเพื่อนเลยบอก
อันนี้ตัวไหนโทรมาอีก
เอามีคนโทร
ขอโทษด้วยค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะท่าน จ้าท่าน3 โมงเช้าพรุ่งนี้ค่ะนะท่านนะ ค่ะ3 โมงเช้าค่ะ
3 โมงเช้า มันไผ่โทษอยู่
แล้วเบิ้ลอย่างนี้ยิ้มไป
สอสอก็ดีไหม
ก็พูดอะไรก็
สอสอมันอุบลดิ
มันไม่สอสอเมืองอุบล
สอเป็นสัตว์
มันเป็นผู้แทนเนี่ย
ที่ยังสัตว์
สูบสวง
สอสอที่สูบสวม ย่อมาว่าสูบสวม
แม่
แต่ว่าการจะมาหากินของแต่ละคนเนาะ ซุ่มสูบสวมนี่ต้องไปทุกมือทุกมือเนาะ
ไปซุปเปอร์เลยเนาะ
เออขั้นก็ได้กินสวมหรือกินของวลงนี่
บอกไม่มาสั่งลาแค่
เอามันกินกินเลย
เขาไม่ได้บูสวนไปกินเขาว่าเนาะ
เออ
มาสิเนี่ยไปสวมไปที่
เห็นยังไง
เมื่อไหร่กินเขาไม่ได้กับตัวคู่ด่าก็ลงมากินเขา เข้ามาเพื่อขอโทษเถอะค่ะ เอาละ
เมื่อคืนนี้เจ้าภาพป้าจ้างเสียงอีสานที่ข้าบ้านหาหมู่บ้าน
กาสร้าง
เซ็นสัญญา
กาสร้างอีฉันอยากให้พี่น้องเห็นผลงานของเรื่องกีฬาปีนี้พระเอกใหม่นางเอกใหม่ด้วย
เด็กยากอะไร
แม่
ปรับปรุงเปลี่ยนใหม่
ปรับปรุงเปลี่ยนใหม่
เออจะเห็นเลยจะฟัง รับเรื่องอย่าง
ห้อยปานดำ
ห้อยปากดำ
ชื่อเดียวกันแต่การแสดงไม่เหมือนกัน
โอ้ชื่อเดียวกับของเสียงอีสาน
พี่น้องอย่าเบิ่งว่าค่ะอย่าเบิ่งขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เอาฉากแรกแห้งมัน
เปิดตัวพระเอกเลย
ฉากแรกแห้งมันขอพระเอก
ตีไอเออ พี่น้องเอ้ยโอ้สายเลี้ยงเลี้ยงมีลาดไปเพิ่มข้าวจะบุญสุขอยู่ยังสิได้พึ่งเลี้ยง ฉากแรกพวกเราพระเอกลุงของเฮา ข้าวบุญสุขข้าวบางพลอย ด้วยงานศิลปะวัฒนธรรมการฟ้อนเรียกราชภัฏอุบลราชธานี ใส่หมุนหัว
หมุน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 
นี่เราโบราณโบราณ สิกี้หอยต้องมีผู้ขี้ปูสิกี้ปูต้องมีเหยียบต้องเปียกไฟสิได้
มันน้ำพอน้ำปู
มันเห็นดีดีเหรอเบิ่งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพระเอกบอก
แอน
พระเอกจะเป็นขึ้นแมงมุมเนี่ย
พวกนั้นพวกนี้
กินบ่เป็นอยู่บ่ได้
ตอนนี้ตอนนี้เลย
มันนั่งแหงเรามันเขาไม่ได้ การหลับต้องอ้าปากให้กว้างหลับให้ชัด
หัวใจห่วงในน้ำสาวตั้งแต่เท้าหลัง มาดังสวง เอาเหลือ
มองดีละก็คือเจ้าภาพโหเจ้าภาพเอาลูกมองดีละอาจารย์
ใจสิไว้คิดหาสาวท้องไข่ เอาบ่เป็นตาย โอ้ เอ็ในพวกคุณ
ผู้ใดปล่อยลมลงไป
ผู้ เอ็ในพวกคุณสู้ หวนที่หลัง อดบ่
โอ้ย
กูชิจาไม่มันใส่ไม่เบิ ไหนกูสิบ่ถามก่อน
ฟังไหสู่อยู่จังได้ นอ
มันเป็นสังวาสสังวาสสะ
ผมชื่อว่าบุญสู้ บวชอยู่วัดนี่หลายฝ่าลาบีตั้งแต่ท่องไขตายท่องไขบอกว่าสิมาเกิดไม่ผู้ขาก็เลยเอาชีวิตหมอกก้านหน้าผากไปเท่านี้ถ้าเด็กมาเกิดจ้าเมียอยู่บุญสู้เลยว่าสินางถ่ายอยู่วัดสนองเม
โอ้
เออ
หา ท่องไขครับมาสั่นมาเกิดไม่สนี่
อาดำ
พระเอกกับการเอกเนี่ยนางบอกกับผู้ชมเนี่ยบางมือเอาเบิดขึ้นบ่ล่ำแบบนี้
เออบ้านนั่นน่ะ
หานางเอกบ่ลูก
ไอ้นั่นนางเอกนั่นมา
เดี๋ยว
ปานดำนางยางโค
อีหาเอ้ยเราก็บอกฟังขี้มัน
หนูข้าว มาไอ้กูโพสี
กูบ่สนใจขี้เลย
มันคือยางมดนี่หามันกว่ารับมือ
ฮะ
คือยางมดอยู่
เอา กับพ่ฟังก่อนรับดิพ่อ
เนี่ย
ปานดำนางยางโค้งหันเอง
อะไรมดเรา
จะแม่พวกเขาอะนะ
โอ้กวนหมาที่รอดแต่เรา
ไอ้บุญสู้ป้าไอ้บุญสู้ นะ
แม่มันหัวพระเอก
โอ้พ่อตายกันละครั้งเดียวตัว
ไอ้บุญสู้
พ่อตายกันครั้งเดียว
สมสมบัติ
โอ้หัวหลงบอกเลยว่า
จะกล้าทำกันไป
ปาน
โอ้ไอ้บุญสู้
เสียใจ
เพราะว่าไม่เว้ยเปล่า
นั่งตะกันพี่
ได้
พี่ละกินหวัดป่าไล่หลาย เพราะกูเลยแค่น้ำหัวลุกเนาะ
กันพ่อมาธรรมดา สามศาสตร์สี่ศาสตร์ที่จื้อกันได้
ลงสาลามาเฝ้าเห็นภาพอย่างเต็มตา ไอ้บุญสู้ เอาไปนั่งเยี่ยมผู้เฒ่านั่งไหนเนาะบัดไอ้บุญสู้นี่เนาะ ไอ้บุญสู้ เอาไปอย่างกันที่อื่นบอกว่า บอกกันนะ ไอ้บุญสู้ ไอ้บุญสู้
ไป
ไปยังค่อยเอิ้นบอกมาไปยังค่อยเอิ้นบอกมา
ไม่ไหนอ่ะ เกิดไผ่
เอิ้นเจ้าอะไรไอ้บุญสู้
อันอีนางเอกว่าอีหาเอ้ย ผู้ชมได้หนิแม่ไว้
เอาผู้ส้มตี
มันได้สักนิดแม่
โอ้ยอันนี้มันบุญชู
บุญยังขันพ่อ
บุญลี่
ผู้หลังเขากอดกันอยู่
บุญสู้อยู่ไหนก่อน
คุณลูกอยู่ โอ้ยนายแม่ที่บ้าเนาะ
มึงไปกอดอึ้งอย่างมึงกับว่าอย่างอย่างตีตู่เนาะ
โอ้ยกอดกอดโพด
ไอ้บุญ ไอ้บุญสู้ไปยังจังไรเอิ้นบ่หันแท้ บ่หันแท้
นล่ะ
ไอ้บุญสู้เฮาต้องเจรจากันเรื่องมันก่อน แล้ว
กูก็เห็นหู
กูเห็นแล้วกูเซ็ตอกตาเนาะ
จักสิทำจังได้แล้ว
ไม่อยากไป
ไม่อยากละ
เจ้าหัว
บอกเป็นหัว
น้องสาวโต
มันอารมณ์ดีได้นางเอก
บอกไปว่าผู้อื่นไอ้บุญสู้ผู้นี้อยาฝันพอสิแต่งงาน มึงอย่ามาหนาด้านหาสร้างเรื่องอาปี จันสีอายเต็มที่พ่อแม่มีตระกูลฉัน
นี่
คนคือกันอย่างนา เนื้อให้หลงศรัทธาอีปาน ไอ้บุญสู้มึงอย่ามาแหวงแย่งเอานาดื้อๆอันมึงจุกกระทวน ทวน เข้าใจบ่
อันนั้นบุญสู้ของป่านไหมล่ะ
โอ้ยอีป่านกูเคยเตือนมึงแล้วหนังสามเกี่ยวผูกมาอยู่เนาะให้ตัณหาทิ้งสู่สร้างสินักมาหนาด้านมาหารแก้วพวกเรา สร้างอย่างมึงมีป่านอยู่เบิดนา กูเฮ็ดมีอยู่ด่า เป็นไผมาการมาแก่
อีปอบเอ้ยก็มันห้องมา
คือจะได้
นี่ไอ้บุญสู้ของกู
อันนี้ไอ้บุญสู้ของหนูของป่า
ใช่ใช่
ได้มันสู้ของป่ากันดิ
ปาน มึงจะมาเตะ
มึง อย่าหวังกูใหญ่
เดี๋ยวมาก่อน
หยัง
กูเป็นก็เลยที่ปากกับดอก อีงอปาน
กูว่ามันคือเป่าบุ้งกินเลยว่ะ
กูจะเห็นอีอันแม่มึงได้อันผู้เอาขี้ให้หมอมันป้ายหน้ามึงเห็นจะไปว่าป้ายดีๆแต่แน่
แล้วก็ได้ป้ายดอกแล้วข้าวก็ด่าโลด
นี่ไอ้บุญสู้ของกู ไอ้บุญสู้ของกูได้เนี่ย
ไอ้บุญสู้ของป่าไหนล่ะ
เอาแล้ว
เอาละ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
เดี๋ยว มาจะตกใจแท้
โอ้กูสิมงตีป่ะนี่
ไอ้บุญสู้
ยัง
เรียกข้าจะเนี่ยไอ้บุญสู้ลูกทอง ยืนดีๆยืนเที่ยง
อีปอบเอ้ยก็ว่าไก่ข้ามเชียน
นี่จัง
จ้า
เมีย
เหนื่อย
กูเนี่ยเมียความดันกูขึ้นแล้วเนี่ย
โอ้ยมานางทำไมล่ะ
เดี๋ยวมาดูกระดูก
ความดันขึ้นเอาไปแน่
เอาไปแน่
ไปหามันแดงแม่มันดม
หาหมดแดงแล้ว
อีหลีติ
อีหลีจ้า
โอ้ไก่มาเว้ยเป็นภาระกูอีละคุณหมอ
มดแดงมันเป็นแค่
ไม่อยากจะรักษาคนป่วยมันขอยากับขอได้ขอดี โอ้ยรอ
มันเป็นแม่มันหยัง
จะได้ไปสีครับผัวเขาไม่ได้สี
เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวนี่จะเฝ้าจะฟังปานนั้น
อะไรคะ
จะไปใส่มาหยัง
จะไปหาหมอค่ะจะไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาล
ค่ะ
เธอเป็นใคร
เอาฉันเป็นหมอ
หมอมาจะใส่
เอาโรงพยาบาลศรีเชียงใหม่นี่เอง
หมอโรงพยาบาลศรี
เออเนี่ยพยาบาลคนดีนะ
หนาแบบนี้บนจะคน
ใครไปขอยากูฉีดปากออก
หมอครับ
อะไร
ยังคือหนาศูนย์หนาโมโหจะเครียดยัง
หัวกระเซิง
โอ้ ไม่งั้นนี่สักที
ใครอารมณ์ดีเลย
ไม่ต้องชั่ว
หัวเสื้อเลยแต่เศร้า
โอ้
อันฉีดปากเมื่อไรก็ผัวน่ะ
จะเอาไปให้ยังล่ะผัวฉัน
เอามาฉีดเลย ปากแค่ตัวยังไม่ยังคะ
คุณหมอครับ
อะไร
ดูแลคนไข้ให้หน่อยครับ
ใครคนไข้
เดี๋ยวตัวนั่งอยู่นั่น
พี่นั่งหนาแหล่ทุกพี่
คนไข้อยู่นี่ครับหมอ
อุ้ยฉันไม่เคยรักษาหมูเด้งสักทีนะ
หมูจะในคดคือครับพี่หัน
อุ้ยขี้ปัวบนโลกตั้งนานฉันจะรักษายังไง
อย่าบอกถอดคุณหมอแล้วเร็วๆหนูจะเป็นลมแล้วคุณหมอ
อะไรนะไปดูไปเบิ่งคนไข้ดิ
จะเป็นลมแล้ว
ไปเบิ่งคนไข้เอาเบิ่งแบบนี้เขาแบบ
มันก็จะบอกจากช้า
เอามาทันทีขึ้นมาจากก่อนคุณหมอ
รถเสียรักษาจะบอก
อ่ะหนู
ยากกูจะไปเสื้อพยาบาลกูจะไปเสื้อกระเทียม
จะเป็นลมเอาแอมโมเนียมาให้ดมเนี่ย
นอนลง
หมอแปลก
หมอยังสีนี่หาหมอไม่ยิ่งหาได้เลย
โอ้ย
หัวเรามาดีแล้วนี่ผีไปเสื้อคนไปเสื้อกระเทียม
แอมโมเนียค่ะหมอ
อะไร
เอาแอมโมเนียค่ะ
ยาดมยาดม
ยากจะต้องหมอยากเดียวแป๊บนึงเสร็จแล้วเนาะแอมโมเนียกูเนาะบาทนี่
ไม่ใช่ระบาด
แป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อหาหมอกันข้าวเอาแม่บ้างนี่ แป๊บนึงนะยามันหลงใน
โอ้
อุ้ยกะอุ้ยเป็นฤดูพอดี อันแอมโมเนียบางยังโรงพยาบาลศรีเมืองใหม่งบมาถึงดอกนี่มา แป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อบอกเขียนมือก่อน
ว่าตายข้างบาดเนี่ย
เป็นยังไงบ้าง
หายใจไว้ยิ้มบ่เอาแนวการหายใจ
บอกเลยโมเนียวเนียวเล็กน้อย
มึงอย่าเฮ็ดดังกูแค่ดังเสริมด้วยดิ
ไม่ยังก็ละ
ดังเสริมด้วยดิ
นี่รักษารักษา
แค่เจอ
รักษาตามขั้นตอนแก้เสื้อมันหายใจไม่ออกเจ้าหายใจไม่ออก
มึงจะแก้กูเหรอ
แก้ออก
มึงมั่นใจเหรอ
มั่นใจ
โอ้
รักษาตามขั้นตอน
กูไม่ได้
แก้ออก
พ่อแม่จะรู้ว่ากูเป็นกระเทยกับปอบเฮ้ย
มันหายใจไม่ออกนอน
โอ้ย
เอาแป๊บนึงนะท่าใหม่ให้หมอหน่อย อันท่าที่มึงนอนกันกับผัวทุกวันน่ะ โอ้ยหมอเตียงมึงทำไมน้อยจัง มึงผู้ใหญ่อีควาย กองก้นขึ้น กองก้นขึ้น ทำยังไงกองก้น โอ้ยอีภาคเหมือนมึงเชิงกับผู้ใหญ่บ้านบ้านนี่แหละ เซิงกูไม่เซิงท่าหมาสักที ห่วยห่วยมันจะนี่รถอะไร
เดี๋ยว
รถ
อุ้ยอุ้ยสงครามอิสราเอลต้นนั้นน่ะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เห็นหยัง
ทำเสียโก้
มันบ่เป็นทางเสือโก้
ไม่ยังสั่น
นี่แหละทำน้ำมอน
เอาคนป่วยคือพอบักมังคุดมารับสองเลย มันไม่หมอหนักมันกู อีหยังมาไครอนกู ไอ้มันจับเพื่อนจับแกจับพายหมอนี่ โอ้ โอ้ยคนละจีกันจริงในหัวภาษาอังกฤษที่ปวด เอาคุณยายเขาเป็นเกย์เหรอ เป็นเกย์ครับ รักษาตามขั้นตอนนั่นแหละ
คุณหมอ
อะไร
คุณหมอเอ็นมันค่อยๆในเดือนหน้าให้งานเก่งมันจะ
ได้เลย อย่าตีนะมึงอย่าตีนะ
อย่าตีนะ
จ้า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 โอ้ มันเย็นห้องด่า
เอ็นนั่งด่าก็ต้องแกยกบอกว่าถ้ากล้าเปิดด่าเพิ่มอีก200
200เหรอกูเป็นโต๊ะไฮโลเอาดีกว่า
200ไอ้พี่น้องมึงรอดจ้าสีมึงไม่สีปีจะได้มารับเดียวนึงไอ้เดียวอยากเบิ้งด่าไปนั่นแหละ เอาแป๊บนึงมาเบิ้งด่ากันเลยสิ
โอ้ เฮ็ดคักเฮ็ดแน่ดีกว่าเมื่อย
อุ้ยถ้าอะไรมันคือขิงขาดแต่มัน อุ้ยขอเลขกันนะเจ้าพี่น้องสีเรื่องมาอยากได้เลข
ได้ตัวไหนอ่ะ
อุ้ย00นะเนี่ย
โอเมโอเม แปดแปด
แปดอะไร
แปดสี่
อุ้ยไม่ใช่84อันนี้มันตีแตก มาว่าอย่างนี้ดีกว่ากายภาพบำบัดดีกว่ามาข้างล่างมาข้างล่าง มาข้างล่าง มาข้างล่าง
มึงกลัวใช่ไหม
กลัวต้องกลัวอยากซ้ำรอย
ไม่เห็นหรอกสอบไม่ขาด
มึงกลัวแขนศอกมึงเหลืองใช่ไหม
กายภาพบำบัดเรื่องนอนไม่ต้องห่วง
อันนั้น
สอง
อุ้ยปากมากสีมหาโอ้
ปากกันแย่
หัวกูข้าเพชร เอาหัวกูออกเนี่ย ตายแล้วบัดนี้อุ้ยนี่เราคือกอบัดนี้เราก็พื้นปุระบัด
เอ้ย
ไปทางไหนล่ะฮะนี่ ไม่โรงพยาบาลอุบลอยู่ไสเนาะ เพราะกูไปรักษาเนี่ย มันไปทางไหนซะเบิด เจ้าที่ยังคอยมา ไม่ได้ยังคอยที่เนี่ย คนเสียใจเราหัวเนาะ คนใจหลาย ผู้ใดเผาเงี้ยไหน หัวบ่มีเลยที โอ้ย ผัวตายแล้วพอนะ งานแต่น้ำกลัวเลย อาชีพไปข่อยเมื่อยเป็นรอยแทนข่อยเนี่ย ข่อยโยนให้หมู่เจ้า หมู่เจ้ารับก็เป็นรอยเด้อ หนึ่ง สอง เอาก็เป็นรอย กูเป็นคือเก่าหรือเป็นไร เอาเข้าไปใช้เบิด ถ่ากันเด้อ ถ่ากันเด้อ เก็บเอาของก่อน โอ้ย ยากยาก นี่ลูกกระเป๋าโดนโดน อย่าเฝ้า โอ้ย พญานาคขึ้นหน้าแหล่แต่พวก